ครับพูดเลยก็ได้นะ
เอาอย่าง
ครับผม
ครับ
ครับ วันนี้เป็นการนะครับ ร่วมกันนะครับ ระหว่างทางสืบจังหวัดนะครับ แล้วก็ชุดเฉพาะกิจ และก็นะตำรวจสภ.ลำลูกกานะครับ นะเราได้สืบสวนทราบว่านะมีการลักลอบเล่นการพนันกำถั่วเนี่ยที่ร้านอาหารอู๊ด นะครับ ก็เลยวางแผนนะครับ ร่วมกันทำการจับกุมนะก็ได้ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย13 คนได้ไหม13 คนนะ ถูกไหม
12
นะ12 คนนะ12 คนได้พร้อมนะครับ เจ้าของร้านนะครับ ผู้จัดให้มีการเล่น นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการปล่อย นะให้ นะลูกค้าเนี่ยมานั่งดื่มสุรากินอาหารในร้าน นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ นอกเหนือจากความผิดตามพรบการพนันแล้ว นะครับ ยังเป็นความผิดตามพรก นะครับ แล้วก็พรบควบคุมโรคติดต่อ และก็ยังขัดคำสั่งนะครับ จังหวัดนะปทุมธานี นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ดำเนินการนะ ตามฐานความผิดทุกฐานความผิดนะแล้วก็ส่งศาลดำเนินคดีส่งฟ้องศาลต่อไปครับ
เป็นการลักลอบเล่นหรือว่าเป็นการเดินสายเล่นครับ ชุดนี้
ลักลอบเล่นที่นี่เลยนะไม่ได้เดินสายนะครับ
อืม
เพราะว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ย เจ้าของร้านเป็นคนนะครับ นัด หรือว่าลูกค้าเนี่ยนัดกันมาเล่นที่ร้าน
อืม
นะครับ
ลักลอบเล่นการพนันที่นี่มานานหรือยังครับ
ที่นี่เลย ก็จากการสืบสวนเนี่ยนะก็เล่นเป็นระยะนะครับ
อืม
นะก็ในระยะ 2-3 วันนี้ นะครับ พอสืบสวนทราบก็รีบทำการจับกุม เพราะว่าเกรงว่ามันจะเป็นแหล่งนะครับ แพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 จะเป็นคลัสเตอร์ต่อไป นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ จากท้องที่นะช่วยกันจับกุม นะเรื่องนี้นะเชื่อว่านะครับไม่มีใครรับผลประโยชน์ นะครับ เป็นการลักลอบเล่นจริงๆนะครับ
ยังมีสถานที่อื่นอีกไหมครับที่มีการลักลอบเล่นนะ
อยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับ
ของปทุม
ก็อยู่ระหว่างการสืบสวน นะครับ ซึ่งเราทางจังหวัดปทุมธานีเนี่ย นะครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ เนื่องจากเป็นนโยบายรัฐบาล แล้วก็เป็นนโยบายของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านกำชับในเรื่องการนะครับกวดขันบ่อนการพนันและสถานบริการ นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายหลัก